กระรอกน้อยนะครับ ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่บนฐานนะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านสว่างครับผม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อนี้ทีมงาน นำเข้าสู่เพื่อชิงรางวัลนะครับ ในงานประจำปีปีนี้นะครับ ขอให้โชคให้หมานครับ รอการแต่งบั้งไฟแป๊บหนึ่งครับ รอการตกแต่งบั้งไฟแป๊บหนึ่งนะครับ อีกบ่โดนบ่นานก็ได้ลุ้นกันแล้วนะครับ กระรอกน้อยนะครับมื้อนี้นะครับ จะสดใสซาบซ่าหรือไม่นะครับ เอาพี่เลี้ยงสอต่อต่อสายไฟแล้วนะครับ กระรอกน้อยนะครับ มื้อนี้ หมันๆนะ เฮ้ยว่าติด <laughs> กอกยาใส่เลย กอกยาใส่เลย เออ ว่าติดเลยว่ะ
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานกระรอกน้อย ท่านนายกบวก ท่านเลขาค่อยเสียกจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลูกไป เออมันก็เป็นเสียกเสียกนี่ละ เอา ไปเบิ้ง อย่านมอย่าไหลแห้งก็พอ เพราะว่าองศานั้น
โอ้ องศา แหลมแหลม ควันปื้อ อ่ะลุ้นกันไปนะครับ
โอ้ต่ำแท้